คุณรู้จักเปรตไหม เปรตหรือบาลีว่าเปตะ แปลว่า ผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ในทางพุทธศาสนา เปรตหมายถึงอมนุษย์ที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะผลกรรมชั่วที่ทำไว้ โดยเฉพาะกรรมตระหนี่เบียดเบียน หรือทำร้ายผู้มีพระคุณ เปรตอยู่ในอบายภูมิสี่ร่วมกับนรก อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ภพภูมิของเปรตเรียกว่าเปรตวิสัย อยู่ซ้อนกับโลกมนุษย์ทำให้บางคนอาจเคยได้ยินหรือพบเห็นพวกเขา มีหลายประเภท แต่ในคัมภีร์แบ่งไว้เป็น สิบสอง ตระกูลใหญ่ตามกรรมเก่าได้แก่ หนึ่ง. วันตาสาเปรต ต้องกินน้ำลาย เสมหะ หรืออาเจียนของตนเอง กรรมเก่าเคยบ้วนน้ำลาย หรือของสกปรกรดพระ หรือในเขตเจดีย์ สอง. กุณภัคคาทาเปรต กินซากศพมนุษย์หรือสัตว์ กรรมเก่าเคยค้าขายไม่ซื่อสัตย์หรือขายยาปลอม คูทักคาทาเปรต ต้องกินอุจจาระเป็นอาหาร กรรมเก่า ตระหนี่ไม่เคยให้ทาน หรือหลอกให้ผู้อื่นกินของสกปรก สี่. อัคคิมุขาเปรต ปากมีไฟลุกโชนตลอด กรรมเก่า เคยด่า หรือทำร้ายพ่อแม่ สมณพราหมณ์ และพูดคำหยาบเผ็ดร้อน ห้า. สุจิมุขาเปรต ปากเท่ารูเข็ม แต่ท้องใหญ่มหึมา กินไม่ได้ กรรมเก่า ตระหนี่สุดๆ เก็บทุกอย่างไว้ไม่ยอมให้ใคร หก. ตัณหาทัตติตาเปรต ถูกตัณหาเผาใจ หิวโหยไม่มีสิ้นสุด กรรมเก่า ตระหนี่ในอาหารและน้ำ ไม่เคยแบ่งปันให้ใคร เจ็ด. สุนิชามกับเปรต ร่างดำไม่เหมือนตอไม้ มีกลิ่นเหม็นเน่า กรรมเก่า เคยตี หรือเผาทำลายพระสงฆ์และศาสนสถาน แปด. สถังคัดเปรต มีเล็บยาวแหลม เหมือนมีดคอยทิ่มแทงตัวเอง กรรมเก่า ชอบทำร้าย ทุบตี หรือรังแกผู้อื่น เก้า. ปภัตตังคเปรต ร่างใหญ่เท่าภูเขา กลางคืน ไฟเผาลุกโชน กรรมเก่า เคยใช้อำนาจกดขี่ประชาชน เอาทรัพย์คนอื่น สิบ. อาชการังคเปรต ร่างเป็นงูเหลือมมหึมา กรรมเก่า เคยมีอำนาจและใช้ในทางผิดข่มเหงผู้อื่น สิบเอ็ด. เวมานิกเปรต กลางวันเสวยสุขบนวิมาน แต่กลางคืนตกนรกเสวยทุกข์ กรรมเก่าทำบุญปนบาป เช่น รักษาศีลบางข้อ แต่ทำผิดข้ออื่น สิบสอง. มหิทธิกาเปรต เปรตที่มีฤทธิ์มาก เป็นเหมือนราชาของเปรตทั้งหลาย กรรมเก่าทำบุญแต่ไม่บริสุทธิ์ใจ หวังผลตอบแทน หรือทำบุญปนกิเลส คนที่ทำกรรมหนักอาจตกนรกก่อน พอพ้นนรก เศษกรรมก็ส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรต บางรายถ้าตระหนี่รุนแรงอาจตายแล้วกลายเป็นเปรตทันที อายุของเปรตยาวนานมาก คัมภีร์บอกว่าหนึ่งวันของเปรตเท่ากับหนึ่งเดือนของมนุษย์ นั่นหมายถึงพวกเขาอาจต้องทนทุกข์นับหมื่นนับแสนปี ส่วนอาหารของเปรตก็มักเป็นของน่าขยะแขยง เช่นน้ำลาย ซากศพ อุจจาระ หรือบางครั้งกินแล้วก็เป็นไฟเผาในท้อง แต่ยังมีปรทัตตูปีชีวิเปรตที่สามารถรับส่วนบุญที่ญาติอุทิศไปให้ได้ เปรตจำพวกนี้จึงมีทางพ้นทุกข์ได้เร็วกว่าตระกูลอื่น และเมื่อสิ้นอายุไข เปรตก็จะไปเกิดใหม่ตามเศษกรรม อาจเป็นสัตว์เดรัจฉานที่หากินลำบาก หรือถ้าได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะจน เจ็บป่วย หรือมีร่างกายอัปลักษณ์ เพราะเศษกรรมยังตามติดอยู่
เรื่องเปรตจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอน แต่คือบทเรียนให้เราเห็นผลของกรรมชั่ว และเป็นการเตือนว่า อย่าตระหนี่ อย่าเบียดเบียน เพราะสิ่งที่ทำไว้วันนี้ อาจตามไปทรมานเราในภพหน้าได้จริง ๆ